คุณคะ ขอโทษนะคะ คือพอมีขวดให้ฉันสักใบไหมคะ
ไม่มีค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
คุณคะ พอมีขวดให้ฉัน
โอ๊ยเกะกะโว้ย
คนเล่ร่อนอีกแล้วเหรอ นับวันบริษัทเราเนี่ยจะเป็นองค์กรเพื่อการกุศลอยู่แล้ว
นี่เธอมาทำอะไรหน้าบริษัทเนี่ยออกไปเลยนะ
ไม่ต้องเตย เธอมาทำไม
คือว่าฉันจะมาขอขวดอะค่ะ ที่บริษัทนี้พอจะมีขวดให้ฉันไหมคะ ฉันจะเอาไปขาย ให้ฉันไปยกเองก็ได้นะคะ ฉันยกได้ค่ะ
หน้าตาเธอก็ดูดีนะ ทำไมต้องขอขวดไปขายด้วย เอาเวลาไปตั้งใจเรียนให้จบดีกว่าไหม จะได้ไปหางานทำที่ชอบ ดีกว่ามาเก็บขวดขายแบบเนี้ย
แต่ว่าฉันจำเป็นจริงๆนะคะ
เธอคิดว่าเธอจำเป็นอยู่คนเดียวหรือไง ทำไมไม่ไปหางานทำที่มันดีกว่านี้ เธอภูมิใจเหรอ ที่ขอขวดขอของเก่าจากคนอื่นไปขายอะ ถ้าครั้งนี้เธอได้จากฉัน ครั้งหน้าเธอก็จะมาขออีกเรื่อยๆ เธออยากจะมีชีวิตแบบนี้ไม่ไปไหนงั้นเหรอ
แต่ว่า ต้นทุนชีวิตของคนเรามันไม่เท่ากันนี่คะ
ข้ออ้าง เอาเป็นว่าแล้วแต่เธอก็แล้วกันนะ ฉันมีธุระต้องไปทำ ขอตัวก่อน
เธอไปขอที่อื่นเถอะนะ ถ้าเป็นไปได้อะก็อย่ามาที่นี่อีก เดี๋ยวสิคะคุณวิกกี้
อะไร ฉันต้องรีบไปประชุม
คุณไม่คิดจะให้ขวดคนเก็บขยะนั่นจริงๆหรอคะ
ถ้าฉันให้เนี่ยมันก็จะติดเป็นนิสัย เขาก็จะรอแต่ขออยู่แบบนี้ไม่ยอมไปหางานทำ
แต่ว่าเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ
อย่าเอาความสงสารมาทำร้ายเขาทางอ้อมเลย
นี่คนขับรถทำไมยังไม่ไปอีกล่ะ
คือ ท่านประธานครับ เห็นผู้หญิงเก็บขยะคนนั้นไหมครับ ผมได้ยินมาว่าพ่อเขาป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล เขาเลยต้องออกจากมหาลัยมาดูแลพ่อที่ป่วยนะครับ น่าเสียดายนะครับ ยังเด็กอยู่เลย
นายรู้ได้ยังไงอะ
ก็วันก่อนสิครับ ตอนผมไปกินข้าวอ่ะ ผมก็เห็นเขาไปเป็นเด็กล้างจาน ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ผมยังเคยเห็นเขาเนี่ยไปรับจ้างขัดรองเท้าด้วย แถมเขาก็ยังเคยมาเป็นคนงานก่อสร้างที่ไซต์งานบริษัทของเราด้วยนะครับ แหม่น่าสงสารจริงๆเลย
นี่เตย เดี๋ยวเลื่อนนัดประชุมบอร์ดผู้บริหารออกไปก่อนนะ ฉันมีเรื่องอื่นต้องทำ
จะดีเหรอคะคุณวิกกี้ การประชุมครั้งนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ฉันบอกให้ทำก็ทำเถอะ ออกรถได้แล้ว
ครับ
นี่ยายนุ่นล้างให้มันเร็วๆหน่อยสิฉันจ้างแกมาล้างจานนะไม่ได้จ้างให้แกมานั่งเล่น
แต่ว่าเจ๊คะ ฉันทำงานตั้งแต่เช้ายังไม่ได้พักเลยนะคะ
นี่ มีงานทำก็ดีแล้วไหม ถ้าแกบ่นว่าเหนื่อยแม้แต่คำเดียวนะ อย่าหวังว่าจะได้มาเหยียบร้านฉันอีกเลย
ค่ะฉันขอโทษค่ะอย่าไล่ฉันออกนะคะ
ล้างไป
ขัดให้มันดีๆหน่อยสิวะ ถ้ารองเท้าฉันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย แกชดใช้ยังไงฮะ
ขอโทษค่ะฉันจะระวังระวังนะคะ
นี่ยายเด็กใหม่ ทำให้มันดีๆหน่อยดิ ถ้าเกิดข้าวของเสียหายขึ้นมา เดี๋ยวก็โดนหักเงินกันหมดหรอก
ขอโทษค่ะ
เออ เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ฉันชื่อนุ่นนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
อืม เราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่าคะทำไมฉันรู้สึกว่าคุ้นๆเสียงเธอจังเลยอะ
เออฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เฮ้ย จะไปไหน ห้องน้ำไม่ได้ไปทางนั้น
เดี๋ยวก่อน
คะ
รับไปสิ
คุณให้ฉันเหรอคะ
ฉันคุยกับเธอนั่นแหละ ถ้าไม่ให้เธอแล้วจะให้ใครล่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอให้พ่อเธอหายไวๆนะ เธอเก่งมาก ฉันไปก่อนนะ ฉันมีประชุม
นี่มันสร้อยเพชรนี่
ฮัลโหลนุ่น
ว่าไงแม่
พ่อได้คิวผ่าตัดแล้วนะลูก
จริงเหรอ
แต่ว่า หมอเขาแจ้งค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดค่อนข้างสูงนะลูก หนูพอจะหาเงินได้ไหม
แหม คุณวิกกี้คะ ไหนบอกว่าจะไม่ช่วยเขาไง แล้วทำไมตอนนี้ไปช่วยเขาล่ะคะ
อะไร ฉันไม่ได้ตั้งใจจะช่วยเขาสักหน่อย แค่ตอนลงไปฉันก็แค่เอาถุงไปทิ้งพอดี แล้วก็บังเอิญเจออะ
คุณวิกกี้นี่ปากแข็งจังเลยนะคะ
นี่ อย่าลืมส่งรายงานการประชุมฉันก่อน2 ทุ่มนะ
คุณวิกกี้คะ ว่าแต่สร้อยคอของคุณวิกกี้หายไปไหนคะ ไม่มีเลยค่ะคุณวิกกี้
มันจะหายไปไหนอะ เมื่อกี้ฉันยังใส่มันอยู่เลยอะ
คุณวิกกี้จำได้ไหมคะ ว่าใส่ครั้งล่าสุดไปที่ไหนอะ
เขาไม่อยู่แล้วอะเตย
หรือว่าเขาจะเอาสร้อยของคุณวิกกี้ไปขายแล้วคะ
งั้น เราไปตามหาเขากันเถอะนะ
นี่เราก็ไปกันมากันตั้งหลายที่แล้วนะคะ ยังไม่เจอเขาเลยอะ
งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวขับรถตามหาเขา เธอ
คุณมาพอดีเลยอะ ฉันเอาสร้อยเพชรมาคืนคุณค่ะ
จริงด้วยอ่ะ ขอบคุณเธอมากเลยนะ ที่เก็บสร้อยเส้นนี้ไว้อ่ะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ รับนี่ไว้เถอะนะคะ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่คุณเก็บสร้อยเพชรฉันไว้
โอ๊ยไม่ได้ค่ะ ฉันรับเงินเนี่ยไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ และอีกอย่างฉันไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนเลยนะคะ
แต่พ่อของคุณกำลังป่วยอยู่นะคะ ต้องใช้ค่าใช้จ่ายไม่ใช่หรอ
แต่ ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะ ฉันรับไว้ไม่ได้จริงๆ เงินน่ะกว่าจะหามาได้แต่ละบาทมันยากมากเลยนะคะ ฉันน่ะรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
งั้นฉันฝากขนมไปให้พ่อของคุณก็แล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉัน ก่อนที่บริษัทของฉันจะย้ายไปเปิดที่กรุงเทพ
งั้นก็ได้ค่ะ แสดงว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ได้เจอคุณอีกแล้วเหรอคะ
ถ้าโชคดีเราก็คงได้เจอกันค่ะ
งั้นฉันขอเบอร์โทรศัพท์คุณไว้ได้ไหมคะ เผื่อถ้าฉันได้ดีอ่ะ ฉันจะได้กลับมาตอบแทนคุณบ้าง
ได้ค่ะ มา ฉันเมมเบอร์ให้นะ
นี่ค่ะขนม
ฉันฝากขนมให้พ่อเธอด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ฉันไปก่อนนะ
เฮ้ย นี่มันเงินทั้งนั้นเลยนี่
ไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียก กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ทำแบบนี้จะดีเหรอคะ
ดีสิ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ ผู้หญิงคนนั้นก็คงไม่รับเงินหรอก
ทำไมเหรอคะ
ก็เพราะว่าเขาอะจะสู้ด้วยตัวเองจนหลังชนฝา ไม่ยอมให้ใครมาเดือดร้อนเพราะเขา